โอ้ยสงสาร
เอาแบบเห็นข้างหลังนี้ด้วย
พี่เจแต่มันจะไม่เห็นป้ายหวังต้าเซียนนะ ขึ้นวิ่งเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ชื่อเปิ้ลเหมือนกันนะเว้ย
นี่นะฮะ
เอายัง เอากดแล้วเหรอ
กดยังกดแล้ว
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหวังต้าเซียนเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
หวังต้าเซียนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงได้ยินไหมเอ่ย
เออเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเราอยู่ที่วัดหวังต้าเซียนนะฮะ ซึ่งวันนี้โชคดีมาก
ค่ะ
ฝนตกก่อนเลยอันดับแรก
มากๆแต่ตอนเรามามันเบาแล้วค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วแต่ว่าเราจะมาบอกมาบอกว่าวันนี้เราโชคดีมากมาก
ใช่ สิ่งที่เราเจอคืออะไรโอ้
ก็คือเราได้เจอพิธีการเสี่ยงทายซึ่งที่ฮ่องกงเนี่ยจะทำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นการเสี่ยงทายดวงบ้านดวงเมืองค่ะโดยมีผู้แทนของเขาเรียกผู้แทนราษฎรไหมเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่าฮะ เออเขาเรียกว่ารองรองผู้ว่า
อ่ารองผู้ว่า
อ่าฮะ
มาเพื่อเสี่ยงทายดวงบ้านดวงเมืองของที่ฮ่องกงนะคะซึ่งจะเห็นที่จอด้านหลังเรา
นี่นี่นี่
นี่เห็นไหม เป็นพิธีที่ใหญ่มากเลยนะคะแล้วจะต้องเป็นสินแสของที่หวังต้าเซียนเท่านั้นถึงจะเชิญท่านเทพหวังต้าเซียนแบบลงมาแบบเต็มๆอ่ะแบบ full option ให้เลยอ่ะ
ที่บอกว่าโชคดีคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่น้องอิ๋มเชิญลงมาหรือที่น้องอิ๋มเคยเห็นเนี่ย
อ๋อ ใช
เฮ้ยเขาออกไปข้างน่อกด้วยอ่ะ
จำไม่ได้ นี่
เหมือนเขาไปไปเราไปไหม
พวกพวกนั้นคือที่เห็นอยู่ข้างในใช่ไหมคะอันนั้นคือบริจาคอ่ะ
คนที่อยู่ข้างใน
สี่พัน เหรียญแล้วจะได้ตั๋วเข้าไปในนั้น
อ่าคือคนข้างใน
อ๋อ
อ่า ก็คือปกติเนี่ยที่น้องอิ๋มเห็นเนี่ยก็จะเห็นเป็นเป็น
ค่ะจะเห็นเป็นออร่าและเวลาที่จุดธูปเนี่ยก็จะเป็นแสงออร่าส่งมาให้ถึงเราไม่เคยเห็นหน้าตาตัวจริงของท่านเลย
ออร่า และแต่วันนี้เห็นเต็มเต็มเลย
โอ้โหแบบ ขนลุกอ่ะเลยแบบว่าคือ
เป็นยังไง
เอ็มไม่รู้ว่าหน้าตาท่านเป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยมาเดินแถวแถวร้านแถวนี้เลยพอไม่เคยเดินเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคือภาพแรกที่เห็นน่ะคือพลิ้วมากเลยค่ะมันเป็นชุดจีนน่ะแต่ว่าเป็นชุดจีนสีสีขาวๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่า
อ่า
มันเป็นชุดอะไรวะทีแรกก็นึกว่านางฟ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งพอดีพี่
อ่าฮะ
local guide มาบอกอุ๋มอิ๋มโชคดีมากเลยเนี่ยรองผู้ว่ามาทำพิธีแล้วพออีกนี่เสียงแผงเท่านั้นละแพงแพงแพงอีกก็แบบจริงเหรอวะอยากดูไงก็เลยเสนอหน้าเลยวิ่งไปดูข้างหน้าพอไปดูข้างหน้าผมนี่ช็อกเลยครับอิ๋มยังไม่เห็นท่านนะอิ๋มจะมีชุดแดงๆที่เป็นเก้าอี้ใหญ่ๆอยู่ขวามือค่ะ
เออ เออ อ่า
ชุดเนี้ยสักพักหนึ่งอิ๋มเห็นละเห็นชุดมาครึ่งเห็นแค่ครึ่งตัวเนี่ย
เออ
แล้วก็รู้แล้วว่าแบบใช่แน่ๆเลย
คือเห็นองค์หวังต้าเซียนเต็มๆเลย
ว่าใช่แน่ๆเลย ยังไม่แน่ใจแต่ว่าใช่แน่ๆเลยสักพักหนึ่งเราก็ถามอากงว่าใช่หรือเปล่าอากงบอกอากงเขาก็พูดเล่นกันอ่ะเขาบอกว่าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมึงก็รู้เองสักพักหนึ่งพอเขาอิมบอกพี่เจว่าพี่เจเนี่ยเขากำลังเดินออกมาแล้วพอเขาเดินออกมาข้างหน้านี่คือแบบสตันไปเลยอ่ะไม่เคย
อืม อ่าฮะ อืม
ไม่เคยเห็นองค์เต็มเต็มตาเนื้อแบบเนี้ยคือแบบเรียกเลยแบบพี่เจพี่เจมึงขอพ่อเลยเห็นไหมเห็นไหมแล้วสักพักหนึ่งคนที่ใส่ชุดสีแดงที่เป็นนายพิธีอะค่ะเขาก็เดินออกมาปักธูปจริงๆคือตามหลังเลยอะไม่เคยเห็นไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นหวังต้าเซียนชัดขนาดนี้ชุดวันนี้ท่านใส่ชุดสีขาวริ้วเขียวแบบขนลุกไปหมดเลยแล้วถ้าใครบอกท่านหัวขาวไม่จริงค่ะดำเมี่ยมเลยแล้วแบบหันหน้า
ไม่เคยเห็นองค์เต็มๆขนาดนี้ อ่าฮะ เออ มีหนวด
มีหนวดแล้วก็มือมือข้างเนี้ยถืออะไรไม่รู้แล้วก็แบบ
ถืออะไร เหมือนแส้ป่ะ
แล้วก็ยิ้ม เราก็ยิ้มคือรู้ว่าแบบเหมือนเรามากี่ครั้งเราก็พูดว่าหวังต้าเซียนเป็นไงวะไม่เคยเห็นหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขอท่ายิ้มอีกทีนึงขอภาพยิ้มอีกทีนึง
ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์
แล้วยิ้มแบบเจ้าเล่ห์อ่ะแบบเห็นกูย่างเห็นกูย่างอะไรอย่างเงี้ยคือท่านพูดภาษาจีนหมดเลยไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เออ เออ
แต่ว่าเราก็ถามว่าชุดแดงนี่คือใครเขาบอกว่าเป็นเหมือนคนที่ใช้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับท่านเป็นคนเชิญท่านจะมาแค่ธูปแค่เนี้ย
อ่า
ธูปใหญ่ก็คือปักเพื่อเปิดฟ้าดินแล้วธูปเนี้ยก็คือธูปที่เชิญท่านลงมา
อ่า
สุดยอดไม่เคยเห็นจริงทริปสามนี่โชคดีจริง
เพราะฉะนั้นคนที่มาเออมีเรื่องเจอเออ
คือทริปหนึ่งเขาก็มีเรื่องแบบ ตัดลิ้น ทริปสองก็วันเกิดเจ้าแม่ทริปสามนึกว่าจะน้อยหน้าไม่น้อยหน้าเลยอะ
เจอเทพหวังต้าเซียนลงมาจะจะเลยอ่า
โอ้มาจริงๆอะเราไม่คาดไม่มีอะไรที่มันฟิกมาเลยนะคะ
นี่ที่มันพูดเร็วๆไม่ใช่อะไรนะตื่นเต้นนะเนี่ย
อ๋อ คือเราไม่เคยคาดหวังอะไรเลยแต่เราอะเลือกวันมา
เออ
เราช็อกมากเลยอะที่เจอเราไม่เคยเห็นตาเนื้อ
เออ
คือสูงมากอะสูงมากตัว
ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่
ตัวคือท่านเป็นเทพอะท่านตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่เลย
แต่ว่าท่านแบบไม่ได้อ้วนไม่ได้ผอมอะคือแบบสุดยอดอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องอธิษฐานค่ะใครเจอคลิปนี้ก็อธิษฐานเลยเพราะตอนนี้แบบเราอยู่ตรงนี้เราอยากแบ่งให้ทุกคนน่ะ
เขาเพิ่งทำพิธีเสร็จไปเอง
คือแบบพี่ๆทุกคนใช่
อ่า
ตอนที่ทำพิธีอยู่เราบอกพี่เจเลยพี่เจมึงต้องขอมึงแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เฮงแล้วแบบ
อ่า
จริงสุดยอดอ่ะปีนี้แม่งโคตรเฮงจริงสุดยอดมากๆแต่ตอนนี้เปียกแล้วไปละ
เปียกแล้วที่มายืนตรงนี้ไม่ใช่หรอกจะให้เห็นพิธีด้วยแต่พิธีเขาจบไปแล้วโอเคบ๊ายบายไปแล้ว
ใช่พี่ๆเขาจองอยู่ข้างหลัง แต่ขอพรจากหวังต้าเซียนขนลุกใช่พี่แอ
ไปไป
ไปไปมาต่อบนรถ
รองเท้าเหนียววะเนี่ย
แต่ตีนมันชุ่มมาตอนนี้พี่เจ